ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศกำกับติดตาม การเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านพิชิตคเชนทร์ โรงเรียนบ้านพิชิตคเชนทร์ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง บริหารงานโดย นายอำนาจ บรรจงรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพิชิตคเชนทร์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน สามร้อยหกสิบ คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จำนวนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย เรียนดี มีคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สอดคล้องนโยบายและจุดเน้นของ สพฐ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สี่ ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้า พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ หก ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ แปด เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย สิบ การจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล สิบเอ็ด พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง